ตัวใหญ่บ่
ฮึ
โอ้
เอาแม่ลูก เอาแม่ยัน
เสียงคนเยอะ
โอ้โหนะ
โอ้ยพุ่นน่ะ
นี่ครับบัตร
พี่น้องเอ้ยตัวใหญ่ครับพี่น้องตีแห้งบ่ได้
อือ ถึงแห้งไม่ได้
อืม
อยู่บ่
อยู่ครับอยู่
อืม
อ่ะ สูบปลาสูบสระน้ำแห้งแล้วครับนี่ แล้วจับปลาครับมันนี่ ลงกันขาไอเลย
เป็นไง
อ่า
ตัวปลาเค็งครับ
อ่าปลาเค็ง
เอาไปเค็งหมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวปลาคอเพิ่น มุดตม ยังละหู้บ่
เออปลาดุกครับปลาดุก
ใช่
เออก็หมดเลยอุบาทพอดอก บ่เก่งใจมือครับผม
<laughs> ขี้ตมซ้ำใดก็ลงซ้ำนั่นคือว่าบ่
อืม ปลาดุก
อ่า
ขอไป
ยังให้คุณได้
เอาทางนั้นก็ต่อสู้กับปลาดุก มันเป็นหู เป็นหูเข้าไปเล่นไม่รู้
หัวปลาดุกเหรอ
เห็นขวดเนี่ย
ครับ
ขุดเอา <laughs> อ้าว
ปลาดุกครับปลาดุกปลาดุก
อ่าปลาดุก อืมปลาดุก
น้ำล้นหรือเปล่าคู่นะ
ล่นน้อยหนึ่งแล้วครับ ล่นทั้งขางหมดแล้ว
คุณป่าไม่ได้มีป่านะ
อยู่นี่ฮะอยู่ไหน คือกลับนี่ ห่วยโอ้ย
ห่วย
ซื้อปลาดุก
ครับ
อย่าทำเส้นนั้น
เป็นเรื่องสุดห้อยไปจกมัน
เอ อ สุดมือ
จะย่านเว้ย
เนี่ย
มันดูลึกครับมันสุดห้อยเลย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ปลาลงไปเดือดเหรอปลาดุกเลย
โอ้
สุดแขนเลยวะ
สุดแขนเลยครับ
สุดแขน
ห่วยโอ้ย
มาแล้วเว้ย
งูแซงครับ โอ้ย
ลูกพี่มาพอดี
<laughs> โยนใส่กันไป
ไม่เห็นไม่เห็น
กันก็ละกดนี่แล่นป้าลาเลย
ครับ
มาเข่งเดียวกันกิน
อ่า โอ้ ซุ่มปลาดุก
ปลาดุกอีกแล้วครับ
อืม
มันจะขาดได้ยังไงกันเนาะเฮ้ย
เอ้ย
เนี่ย
ดู
ปลาดุกอีกเลย
ครับ
จะสุดเขียน
ปลาเข็ง
เอ้ยทำปลาดุก
วาด
เนี่ย
ยังว่าหมดอยู่
ยังครับ
ปาด ที่โตเลยนะ
จ้า
หกตัวแล้วครับเบิดแล้วบ่ ไม่รู้มีอีกวะ
นี่อะไรนะ นั่นอะไรกันนะ
เบิดครับบวกเลย
โอ้
เนี่ย
โอ้ว่าสิ
แซงบ่ คุณนี่คืออะไรลูกพี่อยู่ เออเออเออยัง
อืมอิหยังล่ะ
ลุกวะ
ปลาเข็ง
เข็ง
นี่สิ หวากแห้งเลยเออ มันซื้อ
อืมจะทิ้งไงครับ
อืม
มันคืออะไรห้าไม
ไปทางเดินเลย
เนี่ย
หาปลา อ่ะทางผุดปลาดุกไม่ละ
ปลาดุกว่ะ
โอ้
ไปกลางเด้อ
ฟอนหมู
อืม
โอ้ ฟอนยังพอปะบูฟอนมาคุ้มหมูอ่ะ
ปลาบู
ใส่ หน้าขางนี่แค่ละลูก ขึ้นข้างขางให้
นั่นนะ
หน้าเว้ย
เดี๋ยวจะเอา
อืม อืม กี่ครับ
ฮะตัวใหญ่บ่
อืมอืม
โอ้
เอาแม่ลูก เอาแม่ยัน
ยังพอดีจะสุดเลย
รอดขา อ่า
อ่
อ่
โอเค
า
า
มาแล้วครับเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เริ่มเข้มข้นละ
นั่นใช่ไหม ขอตาผู้ใหญ่ มันเลยนั่นนั่น
ลุกครับลุก
จริง
อ่า
อ่า ตรงนี้
อืมครับ
ดู
อืม
หายังลุยน้อง
เออ
เอา
เอาเลย
บ้า
ต้องตบมือครับ
เอา
โอ
โอ้
ปลาบูใหญ่
ใหญ่แถวปลาบู
ตัวบูใหญ่
บูใหญ่
เอาไป อันนี้ประสูตรใหญ่ครับ
สูตรใหญ่
โอ้ยพุทธะ
ดินแห้งๆเลย
ลูกมึงเลยลูกพี่
ข้าเหมือดเด้อ
ครับตัวนั้นพี่พี่
อืม
โอ้โห
พี่
นี่
โอ้ โอเคไป
ตัวใหญ่หมดผมหลายตัวอยู่
ผมอย่างเดียว
จกลงเลย
สองหัวนี่
โอ้เป็นยังไงบ้าง
เนี่ยตัวใส่ตัวใด
อ๋อตัวนี้
งูป่ะ
ครับคุณ
ตัว
โอ้
โอ้โห
นี้ ตัวหนึ่งไอ้ยันน่ะ
กินปลาเมื่อซ่าแล้วเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยว
โอ้
ไปจบ
อืม
นี่ปลาดุก
ครับดู
อืม
หัวเอียงครับ
ปลาข้อบ่
โอ้
หัวโอ
โอ้โหหัวหยัง
้
อ้าวมุดต่อไป
อืม บ่เอาตัวนั้นเอาตัวพี่
โอ้โห
ตัวนี้ก็บ่
นำกันครับ
โอ
อืม
อืม้
ดู
อืม
พี่น้องมันเนี่ยโอ้โหตัวใหญ่อยู่
ครับ ตัวนี้
เออ ติดตุ่มตามตุ่มตาม
แม่นบนวิแม่นนะฮัน
อะไรของมันด่าโอ้
เฮ้ย
โอ้โห
นี่เติบนี่เติบ
โอ้
อยู่บ่ล่ะ
อยู่
อยู่ครับผม
โอ้อยู่ครับอาจารย์มา
อยู่
มือเดียว
โอ้โห
โอ้
<laughs> บ่อยู่
อยู่ครับโอ้ย
โอ้
อี
เฮ้ย อยู่ครับ
ได้จับกันทุกคนมือนี่ไม่ต้องห่วง
ไอ้จ้าถือปลาคอนี่กี่ตมเอื้อนเลยเด้อ
ไปแล้วเอียน
โอ้
ไม่ถึงบ่เลย
เอาละ
เอียงอะเฮ้ยจะไล่แต่ป่าลงมา
อืม มันยังขี้ตมอ่ะ
ห่วย
อย่าง
นี่
งูตัวนั้นล่ะ
ทุกคนเลย
โอ้
มาเดี๋ยวกันเลย
ตัวบิ๊ก
จัดให้
สองหัว
เอาหัวน่ะก่อน
หัวนี้ก่อนนะ
ช่วยท่านนะครับคุณธนัท
เนี่ย
เออ อยู่บ่
อยู่ อยู่
<laughs> ซุ super big เลยนะ
นี่ขนาด
อ่า
ป่าทั้งคอย
โอ้โหอยู่นะ
โอ้ ยพุ่นน่ะ
นี่ครับบัตร
พี่น้องเอ้ยตัวใหญ่ครับพี่น้องตีแห้งไปได้
อือ
อืม
สิงแห้งไม่ได้
โอ้
อืม
super big
เฮ้ยอีกครับตัวหนึ่ง
super big ตัวนึง
ยังดีดเข้าใจเนาะ โอ
อืม้ ไปแล้ว
จรวดครับจรวด อืมเดี๋ยวเจอกัน ระวังเด้อจี
บ่ทันแล้ว
ไปแล้ว
โอ้ลูกพี่เห็นแต่หัวผมครับอยู่เนาะ
โอ้
เห็นแต่ปลาน้ำประโยชน์เลย
อืม
อยู่บ่
อยู่ครับอยู่โอ้
อืม
คนใหญ่ครับ
โอ้
เอ้า
โอ้สองตัวบ่
โอ้
เอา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 
โอ้บัด
เอา อยากให้ไอ้รู้จับบ่
อ๋อให้มันติ
เอาบ่แม่น
บ่หันเลยวะ
เอา
โอ้ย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 
อืม
เออ
เออ
เนี่ย
ใส่เลย
สุดแล้วครับฟัง
สุดแล้ววะ ฟังหุ่นสูบขึ้นกัน
วางคุณเนาะ
สุดคุณเนาะ
อ่าสูบขึ้นกัน
คือน้ำออกข้างในก่อนมา
อ่าพี่น้ำน้ำล้น
น้ำล้นแล้ว
ล้น โอ้ปลาดุกลายหน่อยเนาะ
จ้า ตัวใหญ่พร้อมเด้อดำสาวหน่อยนี่ ผู้ใดก็อยากได้เด้จังซี่ ปลาดุกมันตัวใหญ่ บ่ว่าไผว่าตุกก็สิซื้อไว้อยู่ <laughs> เอาเอาไหลลงมาอีกแล้ว ตัวใหญ่อย่าเฝ้ามา มันขวางทางน้ำหมู่ มาดีดปลากระเฮียงใส่หมู่นี่ โอ้
โอ้
นั่นนี่เพิ่นเอาหางไปไว้แถวตะวัดอัน <laughs> ปลากระเฮียงมาใส่ อ่า
เอาเลย
ไปเลย ไม่รู้ไปใส่
เอารูใส่ละ รูใส่สั้น รูใส่ละ
ไม่รู้
บ่
โอ้เพิ่นจะไปลงหุ่น
ลงยัง
ลงหมองลงเพิ่น
อ๋อ
ย่างมาเพิ่นสิไล่มาแล้ว เพิ่นบ่กล้าลงมาหัวสูบบ่มันล่ม ปีนี้ล่ม ปีหน้าก็เอากะละมังมาพร้อมเด้อผู้ละ
มันลอยวะ
น้อย
ลอย เอาเสือกดึงเอา
อ่า ไล่ปลาน้อยมาลูกเออ เอาก็
เพิ่นไปเอา
กำลังไล่มาบ่
เพิ่นไปเอาซ้ำพร้อมเอาซ้ำมาไว้ขวดบ่
อ่า ส่วนไล่ปลาน้อยมา ไล่ปลาน้อยมาเข้าสวิงนี่
โอ้โอ้โอ้อย่ามาตำขา
บ่สั่นมันก็ ทำอะไรมามันก็ข้างโคกกันเลย
โอ้ หลายอยู่ ปลาส่วนมากจะเป็นปลาปลาหนังปลาเสื่อม
เออ
ปลากระแยง โอ้ย
งั้นออกมาออกบ่อมาเลยมาตามกันเนาะ
รอมาเลยครับ
ผมบอกว่า
ลงมาลงมา ปลาเสื่อม อยู่น้ำน้ำไหลข้างหลัง เพิ่นเอาปลาเสื่อม ปลาเสื่อม อืม
ลองเบิ้ง
โอ้
อ่าโยน
จ้าใส่เลย โอ้ปลาคอระวัง <laughs> ระวังมันดีด โอ้ <laughs> นี่ จ้ะ น้ำแห้งแล้วปลาก็เริ่ม ถอนลงมาปลาใหญ่ปลาน้อย น้ำไหลบ่ทัน
น้ำแล้วมันเกิด น้ำอะไรมัน
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเราคือฟังทางน้ำ แล้วเราต้องซื้อ เปิดน้ำก่อน
<laughs> บ่เปิดเนาะ
เออเยอะเฝ้าซื้อเลยกั้นน้ำน้ำมันไหลมาบ่ได้ ระวังน้ำของของทอมด้วยนะ มีตมอ่ะของหัวทอด้วยนะนั่นนะ เจ๊เจ๊ มีตมของหัวทอน่ะ
เบิ่งปลาปลามันอยู่หม้องน้ำไหลไอ้ดำเบิ่ง นี่ไปเสื่อมไหม
เ
เอ้ยไปเสื่อม
จะอะไรเก็บ
เสื่อมไปเสื่อม
เก็บไว้สายแล้วก็เดี๋ยวจะอะไรเก็บไอ้ของ
จ้า โอเค อ่า
ปลาดุกตั้งเลยปลาดุกอ่ะ
โอ้ ไปดึงหางมันเด้อ <laughs>
มุดเขาไม่พอว่ะ
แน่อันรอ
ว่า ของง่ายได้ปลาดุก
โอ้โอ้โอ้
ถึงน้อยเดียวมุดเขาขี้ตมแล้ว
ค่ะ นี่ อ่าปลาดุก
อ่า
อ่าไปเลย
อ่า หมูนี่ตะมงเก้าอ่ะ ใช่ไหมโอเคครับ อาจารย์อยู่
อ่า
โอเคหน่อยพอละ
พอแล้วเนาะปลาน้อยเนาะ
หน่อยเริ่มหน่อยละเริ่มมีละ
ปลาน้อยหน่อยที่สุดแล้วจ้ะ
ครับขอบคุณที่ดูคลิปเราถ่ายมานะครับผมจาก DUM TV ครับ